สวัสดีค่ะ แก้วณัฐรุจาจาก Independent Record ค่ะ
นำค่ายใหม่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ แบบเวลาเขาพูดว่าคุณคือศิลปินเบอร์แรกอย่างเงี้ยแล้วเรากดดันนะแบบว่า มันเป็นเบอร์แรกที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่านะ ก็แตกต่างออกไปเพราะว่าเราอธิบาย part ของการทำงานมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีส่วนร่วมกับมันในทุกขั้นตอนเบื้องหลังค่ะ เราก็เลยจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเบื้องหลังเยอะมากขึ้น แล้วก็จะมีความเหงาๆนิดนึงเวลาแบบเราไม่มีเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนแบบร่วม moment กับเราอย่างเงี้ยก็ชอบค่ะก็ได้พูดอะไรที่เรารู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี
อย่างเช่นเพลงที่เราปล่อยมาให้ได้ฟังกันแล้วพร้อม MV ชื่อเพลง
อาการชัดค่ะ
ใครมาใกล้เธอ ก็มันห่วงเธอมากที่สุด หยุดน่ารักได้ไหม
เพลงนี้แก้วแต่งไว้ตั้งแต่รู้ว่าเราน่าจะได้ทำอัลบั้มเดี่ยวของเราอะไรเงี้ยคุณครูก็เลยแบบลองไปแต่งเพลงไหมอะไรอย่างงี้ก็เมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะที่แต่งไว้ ก็เริ่มแต่งจากความไม่รู้ในทุกๆเรื่องเลยทั้งแบบ คอร์ดเราก็เริ่มจากคอร์ดชุดง่ายๆ หรือว่าเนื้อเพลงที่เราไม่รู้จะเริ่มยังไงเราก็ไป search Google ค่ะว่าแบบ อาการคลั่งรักมันคืออะไรเพราะเราอยากแต่งเพลงรัก
อ๋อเพราะเรายังไม่เคยมีความคลั่งรักออก่มา
ใช เราไม่ค่อยมีชุดความรู้ในหัวว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เอ่ย
ก็เลย search Google ว่าอาการคลั่งรักมันเป็นยังไง ทีนี้ใน Google เขาก็ list เป็นข้อมาให้เลยค่ะ เราก็เลยเอาข้อต่างๆนั้นแหละมาเขียนเป็นเพลงของเราแบบสมมติว่า ใน Google ข้อที่ 1 จะทำให้อารมณ์ของคุณแปรปรวนง่ายทุกสุขขึ้นอยู่กับเขาอะไรอย่างงี้แก้วก็รักที่ทำให้อารมณ์แปรปรวน คือแบบว่าเราก็ขึ้นเนื้อมาจาก
แต่คือขึ้นเป็นโน้ต
ใช่คือมาพร้อมเมโลดี้เลย
รักที่ทำให้อารมณ์แปรปรวนง่าย รู้ทั้งรู้สาเหตุมาจากใคร มีความสุขเพราะเขา บางทีก็เศร้าข้างในหัวใจ
ก็เมื่อมันมีอาการต่างๆหลายอย่างในเพลงแล้วเนี่ยเราจะสรุปจบยังไงอะไรอย่างนี้ก็เลยสรุปจบด้วยว่าขายของเราไปค่ะฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกัน เมื่อเป็นแฟนฉันจะรับรักกันไม่มีวันเสียใจ
ก็จบด้วยการแบบอยากจะเริ่มต้นกับเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ด้วยความที่เรามีพื้นฐานเปียโนใช่ไหมมันเลยง่ายขึ้นไหม
ใช่มันทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากด้วยวันนั้นมันมี feeling ด้วยมั้งคะแบบเหมือนเรามีความแบบมาละจะทำละอะไรเงี้ยมันมีไฟวันนั้นก็เลยแบบทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน1 ชั่วโมงทั้งเมโลดี้ทั้งเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ ตอนนั้นเรามองเพลงแรกของเราอยากให้แบบคนฟังเป็นอารมณ์ไหนรู้สึกยังไง
รู้สึกโดนจีบ
เออ
เพราะว่าแบบงานจับมือใช่ไหมคะเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วมันมีทุกเดือน
อ่ะ
แล้วเราแบบค่อนข้างคลุกคลีกับแฟนคลับเยอะแล้วแฟนคลับชอบเข้ามาเล่นมุกแบบหยอดเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากแต่งเพลงแบบที่มีความรักมากๆอยู่ในเพลงให้แฟนๆได้ฟัง
อ่ะ เหมือนก็ขโมยคอนเทนต์จากแฟนด้วยนะแฟนคลับด้วยนะเออ
นิดนึงใช่ค่ะ
แต่เราแต่งเพลงมาเยอะไหมหมายถึงว่าที่เตรียมเพลงหรือว่ามาถึงก็เป็นเพลงนี้เลยที่จะอยู่ในอัลบั้ม
จริงๆแต่งมาทั้งหมดประมาณ 3-4 เพลงแล้วค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเพลงอาการชัดเนี่ยเป็นเพลงแรกในชีวิตที่แต่งเลยแล้วเหมือนวันนั้นนะมันมีไฟมากที่สุดอะค่ะ เพราะว่าเพลง 2 3 4 ที่เริ่มเนี่ยมันเริ่มรู้สึกแบบ เริ่มต้องบังคับตัวเองนิดนึงให้ทำอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าเพลงนั้นน่ะมันแบบมันอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาเลย เราก็เลยเลือกที่จะนำเพลงที่มันเป็นก้าวแรกในชีวิตเราอะออกมา คือคนชอบเยอะไหมไม่รู้แต่เราชอบ
ไม่ใช่แค่ซิงเกิลแรกอย่างเดียวมันคืออัลบั้มแรกในชีวิตเราด้วย
ค่ะ
ในนั้นมีกันกี่เพลงอะไรยังไง
ก็เรียกว่าเป็น EP อัลบั้มค่ะก็จะประกอบด้วย
อ่า
4 เพลงชื่ออัลบั้มว่า Dear You ค่ะ เพราะว่าแก้วเป็นคนอินกับการอ่านจดหมาย
อืม
แบบเวลาแฟนคลับเขียนมาให้จะร้องไห้กับจดหมายบ่อยมาก
อืมอืม
ก็เลยเลือกเป็นชื่อกับเหมือนจ่าหน้าซองจดหมายค่ะ แบบ Dear You อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม อืม
ในอัลบั้มมี 4 เพลงค่ะเพลงที่
อืม
2 ก็จะชื่อว่าคนที่รักเธอมากกว่าฉัน
อืม
คือฉันในวันพรุ่งนี้แต่งโดยพี่ติ๊ก
ประโยคก็อืม
Playground ค่ะ แล้วก็เพลงที่
อืมอืม
3 No One Can Be โดยพี่ใหม่ No One Else ค่ะ แล้วก็เพลงสุดท้ายไม่คิดไม่ไหวจากครูแมนละอองฟอง
อืม
แก้วตั้งใจวางให้ 3 เพลงมันเป็น story ที่ต่อกัน ตอนเราคิดคอนเซปต์อัลบั้มนี้เนี่ย เราก็พยายามคิดกันว่าฉันคือคนแบบไหนนะว่าฉันคือผู้หญิงสวย
ว่าอ่ะ
<laughs> อันนี้เขียนไว้ข้อแรกเลยต้องสวยก่อนเลยพอเราได้แบบระดมไอเดียกันนะคะแก้วมีคำพูดแบบ
อืม
คนที่รักเธอมากกว่าฉันคือฉันในวันพรุ่งนี้
อืม
อ้อมกอดของเธอคือสิ่งที่มีค่าที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คือแก้วมีคำพูดแบบเนี้ยเยอะมาก แล้วครูก็เลยแบบ เฮ้ย แก้วเป็นคนโรแมนติกนะ อะไรอย่างงี้ ก็เลยได้ไอเดียว่า เอ้ย ในอัลบั้มเนี้ยฉันคือผู้หญิงโรแมนติกคนหนึ่งที่กำลังแบบจริงจังและก็จริงใจกับความรักอะไรเงี้ย
นะ อืมอืมอืม
ทั้ง 3 เพลงก็เลยจะเป็นเล่าต่อกันแบบเพลงแรกของแก้วก็คือกำลังจะจีบ
อืม
เพลงที่ 2 ก็คือกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว แล้วฉันนี่แหละจะรักเธอมากขึ้นทุกวัน
อืม
แล้วก็เพลงสุดท้ายก็คือ No One Can Be ก็แบบจะไม่มีใครแทนเธอได้เลย
อืม อืม
ทีนี้เพลงไม่คิดไม่ไหวของครูแมนเนี่ย มันผิดคอนเซปต์ตัวเราไปนิดนึง มันแบบมันเป็นความแบบอาจิอาจามันหลุดธีมเราไปนิดนึง ก็เลยบอกครูแมนว่างั้นเพลงเนี้ยขอเป็นทำ cover ในเวอร์ชันแก้วละกัน เป็น cover ของครูแมนขึ้นมาโดยที่มันไม่ใช่เพลงของเราค่ะ แต่เราเป็น cover แล้วก็ได้ featuring กับน้องเทอร์โบด้วยค่ะ
อืม ได้ร่วมงานกับศิลปินนอกด้วยเป็นไงได้ร่วมงานกับศิลปินใหม่ๆที่เราได้มีโอกาสนี้
ใช่ค่ะ ก็จริงๆ คือน้องเด็กกว่าแก้วแล้วแบบวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขา
อืม เก่งเนาะ
ใช่ค่ะ คือ เหมือนอาจจะดูอายุใกล้กันแต่แก้วรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นคนละ gen แล้วอะแล้วเขาแบบ
อืม
คือเขามีแนวทางของตัวเองมากๆ แล้วแนวเขามันดันเข้ากับเพลงเรามากๆค่ะ แล้วเราก็ให้โจทย์เขาไปแบบ โอเค พี่เว้นไว้ให้ 8 บาร์นะ หรือพี่เว้นไว้ 16 บาร์นะ ไปเลยฟรีสไตล์ตามเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำออกมาแบบ draft แรกของเขาก็คือใช่เลย เพราะว่าด้วยเสียงของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงว่าเราอะเข้าไปมีบทบาทในเกือบทุกขั้นตอนของการทำเพลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่นับเพลงอาการชัดที่เราแต่งเองนะเพลงอื่นๆที่แบบพี่ๆเขาร่วมแต่งเราเข้าไป
ก็
ร่วม
โอ้ยทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
คือยกเว้นออกตังค์อย่างเดียวที่ไม่ทำนอกนั้นทำหมดแล้ว
โอเค
ก็แต่งเพลงเองใช่ไหมคะเพลงแรกส่วนเพลงที่เรามีแคมป์กันวันหนึ่งหนึ่งคืนที่เข้าไปแล้วก็เข้าไปนั่งในห้องประชุมแล้วก็โอเค
อืม อืมอืมอืม
เพลงที่สองอยากได้อะไรพี่ติ๊กก็ถามแก้ว
อืม
แก้วก็บอกว่าพี่ติ๊กเพลงที่สองขอเพลงชื่อนี้เลยนะคนที่รักเธอมากกว่าฉันคือฉันในวันพรุ่งนี้ก็คือเราก็แบบให้โจทย์พี่ติ๊กไปเลยแล้วก็คิดเรื่องให้ว่าในเรื่องในนั้นนะอยากได้อะไรแล้วสมมติเขาแต่งมาไงคะมีเนื้อที่เราไม่ตรงใจเราก็แก้แบบพี่ติ๊กไม่เอาอันนี้ขอแก้อะไรอย่างงี้
อืม อืม อืมอืมอืม
ส่วนเพลงพี่ใหม่ No One Else เนี่ยก็แก้วก็ให้โจทย์ไปว่า
อืม
พี่ใหม่ขอเพลงที่แบบว่าบอกเราว่าแบบ เธอฉันพบแล้วนะว่าที่ที่มีความสุขที่สุดในโลกสำหรับฉันนะก็คือการอยู่ในอ้อมแขนของเธอ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ้อมแขนของเธอคือ no one can be เลยอะแบบไม่มีใครแทนได้เลยอะไรอย่างงี้
อืม อืม
แล้วมันมี3เพลงอะค่ะกว่าจะมาถึงเพลงเนี้ยคือมันไม่ใช่เราไม่ชอบ
เอา
<laughs> เราก็แบบ
ก็เลยคุยกับพี่
เราก็แบบทำเหมือนร้องไม่ได้ค่ะเราก็แบบพอเขาส่ง demo มาเราก็
เอ็นดู อ่ะ
อมร้องไม่ถนัดเลยค่ะอย่างเงี้ยทำเหมือนเราร้องไม่ถนัดเขาก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แต่งใหม่ให้เขาก็แต่งมา
ร้องไห้อ่ะ อ่า
2-3 เพลงจนได้เพลงที่ตรงใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพวก rearrange แบบดนตรีต่างๆ arrangement อย่างเงี้ยเราก็มีคนเป็นคนโยน reference หมดเลยว่าอยากได้แบบนี้หรือว่า
อืม
เขาส่งมาแล้วเราไม่ชอบตรงไหนเราก็แบบคอมเมนต์กลับไปว่าเอ้ยขอเสียงแมวได้ไหมคะขอเสียงกระองกองแก๊งในเพลงหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ออกมาเป็นแบบสไตล์ที่เราชอบทั้งหมดค่ะ MV ก็ด้วยคอนเซปต์ปกอัลบั้มต่างๆก็ด้วยค่ะ
อืม MV ออกมาก็เป็นตัวเรา
ใช่
อืมตั้งใจให้ MV บอกเล่ามันเป็นยังไง
ก็บอกผู้กำกับไปว่าขออยู่ในบ้านก็พอค่ะยังไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่า เราเพิ่งแบบมีอาการเองอะเราเพิ่งเช็คอาการเราคงไม่ได้ออกไปบอกโลกว่า
อืม
<laughs> ฉันมีอาการเหล่านี้อันนี้เรายังเช็คอยู่เลยแล้วก็แบบฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันก็คือยังบอกตัวเองอยู่เลยเพราะฉะนั้นบอกผู้กำกับว่าขออยู่ในบ้านก็พออยู่ในที่ของเราแล้วเนี่ยเรากำลังตัดสินใจจะไปจีบเขาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
ยังสำรวจตัวเองอยู่ในบ้านอ่า อืม อืมอืม
เราอยากได้มูดแบบฟุ้งๆหน่อยอะไรอย่างงี้ทุกอย่างก็ออกมาแบบที่เราชอบแล้วเขาก็ค่อนข้างแบบ
อืม
พยายามหา symbolic ในความเป็นเราใน MV ค่ะอย่างสมมุติเขาถามว่าชอบอะไรบ้างในชีวิตนี้แก้วก็แบบดอกไม้แก้วชอบอะไรก็ชอบดอกไฮเดรนเยียค่ะเขาก็ใส่มาให้
อืม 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 อืม
งานอดิเรกคืออะไรอ่านหนังสือต่อเลโก้ค่ะเขาก็ใส่มาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสื้อผ้าเราก็หาที่มันเป็นเราที่สุด
ก็พอไม่ขออะไรแล้ว ให้เธอเป็นเจ้าของที่รัก แล้วฉันจะยอมเป็นแมว
วันที่เพลงปล่อยครั้งแรกตื่นเต้นไหมว่าเราไม่รู้ไง feedback แฟนคลับเราเป็นยัง่ไงแล้วนอกจากแฟนคลับที่เชื่อว่ามันจะมีแฟนเพลงเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช ก็ตื่นเต้นอย่างแรกก็คือการนำเสนอความเป็นเราค่ะเพราะว่า
อืม
ปกติเราร้องเพลงคนอื่นก็เขาชอบไม่ชอบก็เราไม่ได้แต่งนี่นึกออกไหม <laughs> แต่ว่าอันนี้พอแบบเราแต่งเองแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
เมโลดี้แบบ taste เรามันจะไปตรง taste ใครบ้างอะไรเงี้ยคือ
อืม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 
ความคาดหวังเราเราก็อยากให้คนชอบเยอะนั่นแหละแต่ความชอบแบบเราอ่ะคนจะชอบเยอะไหมเราก็กังวลหรือเนื้อเพลงเราคนจะ
อืมอืม
get ไหมว่าแบบเราต้องการจะสื่ออะไรว่าแบบว่ามันจะงงตรงประโยคไหนไหมอันนี้เราก็กังวลอะไรเงี้ยแล้วคนนอกด้วยที่เขาอาจจะยัง
อืม อืมอืม
ไม่ได้สัมผัสพัฒนาการของเราค่ะคือทุกวันนี้จริงๆก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจว่าฉันคือคนร้องเพลงเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเขาไม่รู้นี่ว่าเราเพิ่งเริ่มมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้อะไรเงี้ยคือแก้วอะแบบเพิ่งมาชอบร้องเพลงเมื่อประมาณ2-3
อืมอืม อืม อืมอืม
ปีที่ผ่านมาเองค่ะ
สองปีทั้งที่เราอยู่
ตอนเด็กแก้วไม่ร้องเพลงเลย
6 ปีที่ผ่านมา มันเหมือนแบบ
ปี2 ปีแรกก็ยังไม่ชอบจริงๆแก้วไม่ชอบ
ตอนนั้นยังเป็นคอเหมือนเราเป็นคอรัสด้วยใช่ไหมตอนนั้น
คือแก้วเป็นคอรัสได้เพราะว่าแก้วหูดีค่ะเพราะเราเรียนดนตรีมาแต่เรื่องการร้องเราอะ <laughs> มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะเราเพิ่งมาแบบพอจะได้เมื่อ
ลายเสียงอืม อ่า อ่า อืมอืม อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเหมือนยังไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นว่าแบบเวลาเราร้องแล้วคนจะชอบเสียงเราหรือว่า
อืม อืม
ชอบเทคนิคแบบเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าสไตล์เรามันจะไปตรงใจใครบ้างเนี่ยมันก็เลยจะมีความกังวลเยอะเพราะมันมีเสียงเราคนเดียวทั้งเพลงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แปลว่าเราต้องมีไปเรียนเพิ่มไหม
เรียนไหมเหรอคะ
หรือไปฝึก
เหมือนไม่ได้เน้นเรียนค่ะเน้นแบบหาตัวเองค่ะเพราะว่า
ว่าเสียงเราเป็นยังไง
ใช่เหมือนว่าก่อนแก้วก็ไม่ได้ร้องเสียงแบบนี้ค่ะ
อืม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 
แล้วเหมือนพอโควิดอย่างเงี้ยเราได้แบบอยู่บ้านเยอะนะแล้วก็ลองร้องนู่นลองนี่แล้วเราก็ค้นพบว่าเอ้ยมันมีช่องที่เราเริ่มถนัดแล้วนะเราก็มานำเสนอกับครูว่าแบบ
อืมอืมอืม อืม
ครูหนูเจอนะช่องที่หนูเริ่มถนัดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนค่อยๆได้ทำในแบบที่เราถนัดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรียนจริงจังอะยังไม่ค่อยเพราะว่า เนี่ยแก้วกำลังจะเริ่มเรียนจริงจังเพราะว่าเราจะมีคอนเสิร์ต
ใช่
ใช่
ซึ่งคอนเสิร์ตจะบอกคอนเสิร์ตแรกก็ไม่ใช่เนาะมันคือครั้งที่สองของเราแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ความที่เราโตขึ้นแล้วก็เราดีไซน์คอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ต่างจากครั้งแรกไงเพราะครั้งแรกก็ทำไว้ดีนะ
เฮ้ยต่างเลย ครั้งแรกก็ทำไว้พี่ได้ดูใช่ไหม
ใช่พี่ได้ดูพี่ได้ดูพี่ได้ดู
ถ้าได้ดูครั้งแรกนะคะก็จะเห็นว่า guest เราเนี่ยก็จะมีแต่เพื่อนๆในวง
อ่า
แล้วก็เราไม่ได้เน้นว่าเราร้อง
อ่าใช่พี่ด้วย
ขนาดนั้นเพราะว่าเรามีแสดงด้วยเรามีเต้นด้วยเรามีเล่าเรื่องด้วยเรามีขายขำด้วยเราทำทุกอย่างในคอนเสิร์ตเดียวค่ะเพื่อที่จะหาบางอย่างว่าอะไรอ่ะมันคืออย่างเดียวที่เราต้องการ
แสดงละครอืม อืมอืมอืม อืม อืม
อันนั้นมันก็มีหลายอย่างแหละเราก็เป็นเรานั่นแหละแต่ว่าเราเป็นเราในแบบที่กำลังหาอยู่
ค้นหาตัวเองอืม
ใช่แต่พอ คอนเสิร์ตครั้งนี้เราเจอแล้วเราบังเอิญเราเจอแล้วว่าภาพเรามันเป็นแบบไหนแก้วก็มีภาพในหัวแล้วเพราะฉะนั้น
อืม อืม
คอนเสิร์ตครั้งนี้อยากจะนำเสนอความเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวของเราค่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
skill เรามันต้องแบบให้เห็นความก้าวกระโดดที่ใหญ่มากๆว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ออกมาร้องเพลงแล้วนะออกมาเล่นดนตรีจริงๆแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีแบบ
อืม อืม อืม
material ไม่ได้มีเซตเยอะเท่าเดิมแต่มันจะเป็นเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นเราทำให้ทุกคนแบบหยุดฟังเพลงเราใช่ค่ะ
อืมอืม อืม เป็น stand อืมอืมรอดู
มันก็จะต่างเยอะเหมือนกัน
อืมแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเตรียมงานแล้วใช่ไหมเพราะมันใกล้แล้วนี่
ตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มซ้อมค่ะแต่ว่าเรามี plan แล้วมีเพลงที่มี
อืม
song list แล้วมีแบบการแบ่ง
อืมอืม
section แล้วมีการติดต่อ guest แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามี guest แน่นอนแต่ guest book ไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าดูราคาก่อน <laughs> ถ้าเอาตามตรงก็คุยเรื่องราคาอยู่แล้วนี่
อ่าอ่าอ่า
เธอ รู้บ้างไหม ฉันไม่ชอบให้ใครมาใกล้เธอ ก็มันห่วงเธอมากที่สุด หยุดน่ารักได้ไหม
พูดถึงก้าวต่อไปถ้าอันใกล้ของแก้วเห็นบอกว่าอยากจะเรียนจบปริญญาโทก่อน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ใกล้ยังตอนนี้
อีกครึ่งใหญ่ๆเลยค่ะ จริงๆ ถ้าเกิด สาขาที่แก้วเรียนมันเป็น performance นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำคอนเสิร์ตจบ
อืม
ต้องเป็นคอนเสิร์ตเล่นเปียโนคลาสสิก 1 ชั่วโมง recital ค่ะ
อ่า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  อื
ก็
ม
น่าจะได้จัดประมาณเมษาก็อีกหลายเดือนอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็
อืม
thesis จบเนี่ยมันน่าจะจบประมาณกรกฎาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อีกครึ่งปีเลย
อืม ก็น่าจะเป็นเป้าหมายใหญ่ๆหลังจากที่เราออกจาก BNK ไหม
ใหญ่ๆใช่ค่ะ
เนาะแล้วถ้าหลังจากนั้นนะคะมีมองตัวเองไว้ยังไงบ้าง
หลังจากนั้นคือเอาตรงๆเลยนะคะแบบจริงๆเลยอะแก้วไม่สบายใจกับการอยู่วงการขนาดนั้น
อืม อืม อืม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 
เพราะเราแบบ introvert แบบมากๆมากๆเลยยังแบบว่า
อืมอืมอืม
แบบเหมือนถ้าไม่ได้ผ่าน BNK มาการมานั่งคุยกับพี่วันเนี้ยคือยากมากสำหรับแก้วเลยอะแต่บังเอิญว่าแบบเราได้ผ่านรายการมาเยอะแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม ผ่านมาเยอะอืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าวงการอะมันยากสำหรับคนอย่างแก้วค่ะที่จะต้องไปทำความรู้จักคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
แต่ว่าเราอะก็ยังชอบที่จะยืนอยู่บนเวทีอยู่เราชอบที่จะมองลงไปเห็นคน enjoy กับผลงานของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีความ
อืม
ก้ำกึ่งอยู่ว่าเราแบบยังจะเดินในเส้นทางนี้ต่อไปไหมแต่ว่าถ้าพูดเรื่องความชอบอะเราชอบแน่นอนแต่ว่าความสบายใจสบายตัวที่จะทำแก้วค้นพบว่าแก้วชอบอยู่บนเวทีมากกว่าอยู่หน้ากล้อง
อืม อืมอืม
คือวันที่ได้ไปแสดงหนังอะรู้สึกโคตรไม่ธรรมชาติเลยอะ
อืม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 
คือมันอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีประสบการณ์ในการอยู่หน้ากล้องเยอะด้วยแต่ว่าเรารู้สึกได้เลยว่า
อืม
เวทีดีกว่า <laughs> แบบ
มันคือเรา
เออใช่ใช่เออก็เลยรู้สึกว่าออกไปในทางแบบอยากทำงานผลงานออกมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
น่ารักได้ไหม ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจน อยากเจอเธอทั้งวัน ยิ่งมองใจยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง
พูดถึง BNK ก็ให้อะไรเราเยอะเนาะ
เยอะมากเยอะมาก
6 ปีที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงนอกจากว่ามาออกหน้ากล้องเราสามารถพูดได้มากขึ้นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงของเราตลอด6 ปีที่ผ่านมาในฐานะไอดอล
เปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าไม่ได้ฐานะไอดอลแต่ว่าในฐานะการทำงานละกัน
ของผู้หญิงชื่อแก้วณัฐรุจาก็ได้
คือแก้วเข้าใจโลกขึ้นแบบโคตรๆอะค่ะแบบว่า
อืม อืม
เมื่อก่อนแก้วเป็นคนไม่ค่อยพยายามเข้าใจคนอื่นแบบก็ฉันจะเป็นแบบเนี้ยเธอก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้กันแบบ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะหรือแบบเขาทำเพราะอย่างนั้นไงมันอาจจะเป็นอันนั้นของเขาก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะ
อืม อืม อืม
แบบเข้าใจคนอื่นมากขึ้นแล้วเราไม่ตัดสินใครเลยอะค่ะเพราะแบบ
อืม
เอาจริงเราก็เคยโดนแบบคนตัดสินเพราะว่าเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากเลยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จักใครจริงหรอกแบบเพราะฉะนั้นแก้วไม่ได้ตัดสินใครเลยแล้วแบบว่าแก้วพยายามเข้าใจคนอื่นอยู่เสมอนะคะมันทำให้แบบชีวิตเรามัน มันง่ายแบบว่าเราไม่อิจฉาเราไม่ตัดสินเราไม่อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบเรามีความสุขที่จะใช้ชีวิตมากขึ้น
ฉันไม่ชอบให้ใครมาใกล้เธอ ก็มันห่วงเธอมากที่สุด หยุดน่ารักได้ไหม
แล้วจริงๆตอนนี้เรานับถอยหลังแล้วเนาะสำหรับ BNK48 ช่วงเวลาที่เหลืออยู่
คือเราก็ยังมีโปรเจกต์กับรุ่นหนึ่งด้วยค่ะแบบที่เราจะมีด้วยกันใช่ไหมคะก็ณตอนนี้ก็แบบเหมือนไม่ใช่แค่แก้วค่ะแต่เพื่อนๆ
อ่า อ๋อ อืม
member รุ่นหนึ่งทุกคนพยายามจะใช้เวลาด้วยกัน
อืม
อย่างน่ารำคาญนะคะ <laughs> เพราะว่าแบบ
เราหรือว่าเราหรือจะอยู่ด้วย
คือเอ้ยแยกกันบ้างก็ได้คือทุกคนพยายามจะแบบอยู่ไหนอยู่ไหนเราต้องรวมตัวกันตลอดเวลาแบบหา moment แล้วอยู่ดีๆแบบน้องๆก็มีเกม บอร์ดเกมที่แบบมาทำความรู้จักกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่มันต้องแบบ deep talk กันนะคะ
อืม
อยู่ดีเขาก็มีเกมแบบนั้นมาเล่นเมื่อคืนก็เพิ่งเล่นกันไปแบบอยู่ดีก็แบบ6 ปีไม่เคยเล่นเลยนะอยู่ดีช่วงนี้อยากจะมาเล่นเกมที่แบบ
นี่เล่นรอบสองแล้วดิเพราะเคสเล่นรอบแรกไปแล้ว
ใช่ใช่เล่นกับเคสไปรอบแรกแล้วแล้วก็แบบว่าเรารู้เลยว่าเราแบบรักกันมากๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพยายามใช้เวลาด้วยกันอย่างดีที่สุดเลยอะค่ะ
อืม อืม มันช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเพราะบางคนเราก็ไม่รู้จะเจอกันอีกใช่ไหม
ใช่คือมันก็มีอย่างเคสเขาก็จะไปเรียนต่างประเทศด้วย หรือแบบบางคนที่เราไม่ได้แบบแชทคุยกันบ่อยขนาดนั้นนะแก้วก็แบบสามารถเดาได้เลยว่าในปีหน้าเราก็คงไม่ได้แบบว่า
อืม
มาเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ถ้าให้พูดถึง BNK สำหรับเราคืออะไร
มีครอบครัวค่ะ
อืม
เหมือน เดี๋ยวร้องไห้นะเนี่ยเหมือนแบบว่าเราได้มาเจอกลุ่มคนที
อืม่
แค่6 ปีแต่แบบเขารู้จักเราดีเลยอะแล้วเขาแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาอะไรเงี้ยแล้วแก้วพูดได้เลยว่าแบบ
อืม อืม
สิ่งที่ดีที่สุดในการมาอยู่ BNK ก็คือ member ค่ะ
อืม
แล้วมันก็คือครอบครัวพี่น้องเราจริงๆ
อืม ถ้ามีสักประโยคอยากจะบอกกับ member รุ่นที่หนึ่งอยากจะพูดอะไร
ดีใจที่ได้เจอกันค่ะ
อืมอยากจะฝากอะไรถึง BNK รุ่นน้องบ้าง
รุ่นน้องอะค่ะ
รุ่นสองรุ่นสามจริงๆเขาจะมาสานต่อเราแล้วเนาะ
<laughs> ก็ฝาก BNK ด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าให้พูดตรงๆก็คือเรานี่แหละที่สร้างมันมา
อืม อืมอืม
มันก็คือรุ่นหนึ่ง
อืม
ที่ช่วยกันทำให้มันมีวันนี้อะไรเงี้ยแต่ก็คือน้องๆด้วยนั่นแหละที่สานต่อมันมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม อืมอืม
เราแบบเราเริ่มมาจากวันที่มันไม่มีอะไรอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้น้องๆช่วยกันดูแล BNK ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ อยากให้เข้มแข็งเข้าไว้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยเพราะว่ามันก็มีอะไรที่เรา control ไม่ได้ข้างนอกเยอะมากก็ พยายามรับมือกับมันให้ดีที่สุดค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงแฟนคลับบางคนก็อยู่กับเราตั้งแต่ตอนแรกบางคนก็เพิ่งเข้ามาอะไรกำลังจะจับของครั้งสุดท้ายเมื่อวานก็ไป fansign มีอะไรจะ ของพวกเขาบ้าง
ขอบคุณมากๆค่ะ คือแก้วไม่มีอะไรจะบอกนอกจากขอบคุณเลย คือแบบว่าหลายๆช่วงชีวิตของแก้วที่ผ่านมา คือแบบรู้สึกว่าวันที่กำลังจะผ่านมันมาไม่ได้ แต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้เพราะพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ เขารักที่เราเป็นเราจริงๆค่ะ คือเขารับได้ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีของเราอะไรเงี้ย แล้วก็เขาพร้อมที่จะเข้าใจเราเสมอ คือคิดว่ากลุ่มคนนี้เขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเข้าใจทัศนคติของเราด้วยหลายๆอย่าง เขาก็เลยแบบยอมรับที่เราเป็นเราได้ทั้งหมดค่ะ ก็ หวังว่าในอนาคตข้างหน้าก็ยังจะอยู่ด้วยกันต่อไป ก็ขอบคุณที่ผ่านๆมายังอยู่กับเราตรงนี้ค่ะ
ที่สุด หยุดน่ารักได้ไหม
ฝากเพลงอาการชัดนะคะของแก้วณรุจานะคะ ก็สามารถฟังได้แล้วทุก online streaming platform เลยนะคะ แล้วก็ดู MV ได้ทาง YouTube Channel Independent Record ค่ะ ติดตามข่าวสารต่างๆของแก้วก็ทางช่องทาง Facebook YouTube IG Twitter TikTok นะคะ IDPD Record ค่ะ
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจน อยากเจอเธอทั้งวัน ยิ่งมองจะยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครยิ่งอยากแค่ไหนยิ่งต้องลองทำ ฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกัน เมื่อเป็นแฟนฉันจะรับรักกันไม่มีวันเสียใจ ชาดิดาดา นานา ชาดิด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 า ฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกัน เมื่อเป็นแฟนฉันจะรับรักกันไม่มีวันเสียใจ